เป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
อย่างไร
เป็นยังไงบ้าง
เล่าสิ
สนุกดีค่ะตื่นเต้นด้วย
โอ้โห
อืม
อ่ะทริปนั้นคือมันคือทริปตั้งใจไปเที่ยวใช่ไหมก้าว
ใช่ก็ไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับเพื่อนแบบ2
เออ
วัน3 วันจริงๆตั้งใจจะค้าง2 คืนกลายเป็นว่าค้างคืนเดียวแล้วก็กลับเลย
เออเล่าถึงสถานการณ์วันนั้นหน่อยที่ไปถึงแล้วเออ
คือเขาแจ้งเตือนภัยอะไรยังไงก่อน
ไม่มี <laughs> หนูว่าจริงๆอ่ะพลเมืองในประเทศเขาอ่ะก็คือรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่
อ่า
อืม
ว่าด้วยเราอ่ะเราไม่รู้เนาะภาษาเขาหรืออะไรเราไม่ได้มีแบบแอปพลิเคชันหรือว่าการแจ้งเตือนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แล้วก็
แจ้งเตือน
มีไกด์ที่พาไปเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยว น่าจะมีพายุเข้านะอีกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
แล้วถามไกลไหมว่าพายุเนี่ยใหญ่แค่ไหน
เข้ากี่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราก็ถามจริงๆเข้าสามลูกแต่ว่าลูกที่โดนเต็มๆคือหนึ่งลูกลูกแรกเลยเป็นพายุเสาลา
เออ
อ่า
ก็คือเข้าไปในแฮชแท็กทวิตเตอร์เนี่ยก็จะเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ และ
ตกใจไหมตกใจไหมวินาทีนั้นที่รู้ว่ามันจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็ตกใจหนูก็รีบกลับโรงแรมเลยพอรู้ว่ามันใกล้จะมาแล้วแล้วท้องฟ้าก็คือมืดแล้วอ่ะคือหนูนึกว่าจะมาอีกแบบตอนอีกวันนึงตอนบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันเข้ามาช่วงตอนกลางคืนวันนั้นเลยประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
สถานการณ์ตอนนั้นตอนที่แบบต้องตัดสินใจกลับโรงแรมเราจะทำอะไรยังอยู่แล้วสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง
คือตอนนั้นน่ะไหว้พระอะไรเสร็จแล้วเที่ยวเสร็จหมดแล้ว แล้วก็กินข้าวเย็น แล้วก็นั่งดู เอ๊ะ
เอ๊ะ
เราต้องรีบกลับโรงแรมเพื่อที่จะไปหาไฟบินกลับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
เออ
คือเราเห็นข่าวอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ตอนนั้นนะไฟบินหนูก็ยังไม่ cancel แต่หนูคิดว่ามันไม่คุ้มถ้าสมมติว่าเรากลับมาไม่ทันถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือตอนนั้นก็ตัดสินใจว่ากลับแน่
กลับเลยหนูก็คิดว่าเดี๋ยวไปหาที่สนามบินแล้วก็ซื้อตั๋วที่สนามบินเอาเลย
แล้วก็ยากไหมในการหาตั๋วแบบ
แล้วยากไหมในการ
ยากพี่หนูวิ่งทั่วสนามบินเลยแล้วก็คือในทริปเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเป็นกันแค่สองคนหนูก็วิ่งกับเพื่อนกันอยู่สองคนเลยอย่างเงี้ยหาว่าเออแบบ
อืม
เออมีสายการบินไหนที่บินกลับไทยแล้วว่างไหมปรากฏว่าคือมันทุกอย่างมันเต็มหมดเลยอะค่ะทุกรอบไฟบินในคืนนั้นนะเต็มหมดเลยเต็มยันเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งหนูก็ไม่อยากรอให้มันถึงเช้าเพราะหนูไม่รู้ว่าพายุเนี่ยมันจะประมาณตีหนึ่งตีสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็เลยลงชื่อ
อืม อืม
standby ว่าเออกลับ ก็คือจริงๆมันเต็มเนาะเราก็ลงชื่อว่าถ้าใครไม่มาเช็คอินเนี่ยเราก็
เออ
เสียบเลย
แทรกเข้าใช่ค่ะ
เออ ก็เลยได้ตั๋ว
แต่ก็ได้
ได้
นั้น
ก็ได้
แต่
ได้
ค่ะได้
ราคาก็แรงอยู่
ครบทุกคน
ราคาก็แรงค่ะ
ได้ครบทุกคนที่มา
ได้ครบทุกคนคือโชคดีมากที่แบบคนก่อนหน้าเขาก็สู้ราคาไม่ไหวเลย
อืมเก้า
อันนี้โดนไปเท่าไหร่คะพี่อยากรู้ราคาเลยอ่ะ
แพงแพงไปเยอะมากไหม
หมื่น
แพงเยอะมากไหมกี่เท่า
น่าจะ คนละสาม
30,000
คือถ้าขากลับอย่างเดียวอ่ะ
อ่า
เออใช่ป่ะค่ะใช่ป่ะ
30,000
30,000
สาม
เออ
อุ้ยสามสี่เท่าจากราคา
สามสี่เท่า
ว้าว
จากราคาปกติ
กี่หมื่นก็ไม่รู้เนาะจำไม่ได้
จากตอนแรกเท่าไหร่นะเก้าไอ้ตั๋วที่เก้าทิ้งไปอ่ะ
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้ว่าไปกลับอะประมาณ5-6 พันใช่ไหมพี่
เออเธอ
ใช่
ได้ถึง
ก็
ใช่ใช่
นะพี่เข้าใจ
เธอก็ได้
ประมาณ
เธอจอง
ป่ะ
นั้นแหละ
นานมากนะ
อ๋อ13,000มั้ง 13,000
เออ
เออ
ใช่แต่ขากลับขาเดียวนะ 13,000 เราก็เป็น
คูณไปสามเท่า
eco ด้วย economy อ่ะเออไม่ใช่
เออ
อืม
business ด้วยเลย
ตอนนั้นภาวนายังไงไหมคะว่าขอให้ได้ตั๋วขอให้ได้
ขอให้ได้ขึ้นขอให้ได้บิน
คือเออ
กลับขอให้ได้
ตอนนั้นก็คือภาวนาอย่างเดียวว่าขอได้กลับเพราะว่าไม่นั้นน่ะอยู่โรงแรมไปอ่ะมันก็ไม่มีอาหารกินค่ะเพราะว่า
อืม
เราดูข่าวอ่ะคือทุกคนออกมาตุนอาหารแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยปิดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเก้าละ
ถือเป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์ในต่างประเทศอะไรแบบนี้
จริงๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้ไปปูซานมาแล้วก็ flight โดน cancel เพราะว่าพายุเข้า
ค่ะ
มัน
เอ้ยถูกโฉลกกับพายุ
ไม่ เดี๋ยวก่อนมันร้ายแรงถึงขนาดแบบว่าเอามาหาอาหารกินไม่ได้เลยเหรอพายุเนี่ย
ใช่ ใช่คือทุกคนอ่ะเหมือนแบบเหมือนสึนามิมาพี่แล้วทุกคนเห็นข่าวปุ๊บก็คือออกไปตุน
เออ
ตุนอาหาร
อาหารแต่คืออันนั้นน่ะมันเป็นบ้านคนถูกไหมคะแต่ว่าพอเราอยู่โรงแรมมันไม่มีครัวให้เราทำหนูก็คิดในใจว่าถ้าหนูอยู่ต่อเนี่ยหนูจะกินอะไร
เออเออ ก้าวแล้วนะตอนนั้นก้าวได้แบบเผชิญกับสถานการณ์นั้นไหมว่าเห็นคนแบบไปซื้ออาหารตุนหรือว่า
เออ
ไม่
บ้านเมือง
ยังไม่ถึง
ใส่ข่าว
ยังไม่ถึง
หนูบินก่อน
อ๋อกลับก่อน
หรือบรรยากาศที่
แล้วก็ดู
อ๋อ
สนามบิน
ในแฮชแท็กแล้วแบบโหเขาก็ออกข่าวเลยว่าอาหารหมด
เออ
โอ
แล้วบรรยากาศที่ส้นามบินวุ่นวายไหม
มันวุ่นวายฝักใฝ่
ก็วุ่นวายนะคะเพราะว่าเหมือน flight เขาก็เริ่ม cancel แล้วว่าอีกวันหนึ่งเขา cancel ไล่ cancel แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่า flight หนูตอนนั้นยังไม่
แล้วพอเรากลับมาไฟที่เราจองตอนแรก cancel
can
แทน
can ค่ะ
อย่าง
อืม
แต่เราไม่มีแผนสำรองใช่ไหมว่าถ้าไม่ได้ตรวจแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อ
ก็เนี่ยแหละค่ะสำรองหนูแล้วหนูว่าคือมันไม่คือเพราะว่าหนูว่า plan ว่าจะกลับวันนั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นมาถ่ายโฆษณาต่อเลยแต่ว่าวันนั้นน่ะคือมัน
เออ
can ทุก
ทั้งแผง
หมด
ทุก flight เลยอ่ะใช่อ่ะ
ทุกเลย พอได้ไปนั่งในเครื่องบินแล้วแบบอ่ะฉันจะได้แบบ go to Thailand เป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โล่งแล้ว โล่งแล้วแล้วก็ภาวนาในใจว่าขอให้ปลอดภัยในเครื่องบิน
เออ เนาะ
ก็ถือเป็นบุญกุศลที่ได้ไปไหว้พระมา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช้หมดแล้วนะใช้โควต้านั้นหมด
ใช้หมดแล้วเหรอ
แต้มบุญ
แล้ว
ไปไหว้ที่นั่นแล้วก็ใช้ที่นั่นเลย
นั่นเลย
ใช่ก็จบขอให้มันอยู่ตรงนั้น
ไม่แล้ว
เออ
อย่าตามมา
เออ
อย่างตอนขึ้
แต่คือตอนจังหวะเครื่องขึ้นก็ยังพายุไม่ได้เข้าหรือใดๆ
นเครื่องอ่ะเออ ยังไม่ได้มีอะไรใช่ไหมอ๋อ
ยัง ค่ะมันเหมือนหนูขึ้น
ก็ขึ้นนิ่งๆปกติ
ใช่หนูขึ้นตอน4 ทุ่มค่ะน่าจะมาตีสองตีสามหนูไม่แน่ใจอะค่ะ
อ่า
ซึ่งเราพ้นไปแล้ว
คือถ้าสมมติว่ากลับไม่ทันเนี่ยเราต้องติดอยู่ตรงนั้นประมาณนานแค่ไหน
เออ
เออคิดไปไหม
หนูว่าวันสองวันอะเพราะว่ามันพายุใหญ่แล้วก็น้ำท่วมด้วยอะค่ะบางจุดนะคะในเมืองอาจจะไม่ท่วม
อ๋อ ถ้าไม่ทันมูลค่าสูญเสียที่ต้องสูญเสียที่ไทยอ่ะที่แบบมาถ่ายไม่ทันนี่คือหนักไหม
เออวันนั้น
ก็หนักนะเพราะว่ามันเป็นการถ่ายโฆษณาที่แบบถ่ายเป็น ad ภาพนิ่งอะค่ะใช่คือหนูก็โทร
โอ้
standby บอกเอเจนซี่บอกลูกค้าแล้วแหละว่าพี่หนูไม่รู้จะทำยังไงหนูไม่แบบมันไม่คาดฝันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบพยายามช่วยหาว่ามันจะมีทางไหนให้เรากลับได้บ้างอะไร
อ่า ค่ะ เออ
อ่า
แต่
อ๋อ
ตอน
อันนี้มันเรียกว่ากระทันหันใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีแจ้งก่อนล่วง
ไม่ได้ล่วง
ใช่
หน้าเป็น
หน้า
ไม่มีเลยใช่กระทันหันว่าอยู่ดีจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบบนนิดนึงไหมก่อนที่แบบว่าเนี่ยแอบบนในใจนิดนึงว่าแบบอยากจะ
คอยกลับไปได้
เนี่ยหนูกลับมา
เออ
ทานอะไรเงี้ย
เลยแก
ไม่หนูไม่บนเลยทั้งนั้นนะหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากใช้บุญอะไรมากมายแล้วว่าหนูก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่าง
เออ มา
เออ
เงี้ยก็ สวดมนต์เอาค่ะแล้วก็บริจาคเงินเอาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ณตอนนั้นหนูก็คิดในใจแล้วว่าโอเคทำเต็มที่แล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรื่อง
เออ
ที่ไปขอพรไปขออะไร
ของานอะไรอย่างเงี้ยของานของเงินทั่วไปอะไร
อ๋อ คนฮ่องกงเขาไม่ขอคู่นะ
ความรักนิดนึงไหม
ไม่ขอแล้วค่ะ
รอ
อ่า
ไม่ขอแล้วค่ะ
เลิกมูแล้ว
เลิกมูเลยเหรอ
เลิกมูไม่มูความรักค่ะ
คืองานล้วนๆ
งานล้วนๆค่ะ
ใจแอบคิดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่หลุด
เออ
เขาให้แบบพันได้แดงอะไรอย่างเงี้ย
เลย
เออ
หนูก็ไม่พันหนูก็ไปขอแบบให้ผู้ใหญ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมอะมันสิ้นเขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
สิ้นหวังมาก
สิ้นหวัง
สิ้นหวังเหรอเก้า
ไม่ขนาดนั้นค่ะมันเป็นเทปของเราด้วยปะว่าแบบเราจะไม่ขอ
เออ
คือเคยไปขอแล้ว
เออ
อ่า
แล้วมันก็แล้วแต่ความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือหนูได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปแค่ไปไหว้ขอบคุณท่านว่าที่เคยให้มาอะไรอย่างเงี้ยเรา
ได้ไม่ดี
ขอคืน
ก็ขอบคุณ
แต่หนูไม่เอาแล้ว
ก็คือ
ไม่เอาแล้ว
หรือไม่
ก็แต่ว่า
ก็มีคุยอยู่แล้ว
ไม่
กล้าแต่ว่าคนเอารูปหนูไปเป็นไอโชสของพระแม่รัศมี
ไอโท พระแม่ลักษมีนะ
จริงเห
เออ
โอ้
รูปเราด้วยอยากมีแฟนเป็นเกล้า
รออุ๊ยตายแล้วดีใจอ่ะ
เก้า
จริงเหรอ
สุภัสรา
จริง
ขอบคุณมากค่ะ
เออ
ที่ให้หน้าหนูเป็น reference
เราไม่มีหนุ่มๆเดเรกมาจีบเลยใช่ปะ
ไม่มี
เรา
แสดงว่าพระแม่รัศมี
เขาไม่
คน
ช่วยผู้ชายเลยนะ
เขาไม่มีใครกล้าเข้ามาแหละเออ
เออ
เออ
เอาแล้วเธอโสดเหรอ
ใช่
เชื่อปะเชื่อได้ปะ
เชื่อได้
อ๋อ
ยังหวังที่หมอดูบอกว่าอายุ32
เออ
เออ
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแหละพี่ จะมีก็มีไม่มีก็ไม่มีไม่เป็นไร
โอ้ยมันเศร้าอย่างนั้น
อ่า
เหมือน
ละลูก
อีกกี่ปีอ่ะ
งง
ไม่เศร้าเราอยู่
เออ
สวยระดับเก้า-สุภัสสรา
ได้
งงไหมงง
จะโสดได้ยังไง
เอองงไหมแบบสวยขนาดนี้โสดยังไง
ไม่
เออ
เออ
ก็มันไม่มีใครเข้ามา มันก็เลยไม่รู้ว่าจะ
ไม่แต่เราออกจากบ้านไปเจอคนบ้างแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ออก
อ่ะก็นั่นไง
อ๋อโอเค รู้เรื่อง
เขาคิดว่าเรา
มันวาวุ่นไหม
มันวาวุ่นไหม
มีแฟนแล้ว
มันวาวุ่นไหม
ไม่อะค่ะ มันขี้เกียจออกด้วยแหละค่ะ มันเหนื่อย
เลิศ
เลิศ
โอเค
เธอไม่เปิดเธอไม่
เชิดเวอร์
เลิศ
เปิดไม่เปิดดีไดเรกอะไรหรือเปล่าไม่เปิดอ่านหรือเปล่า
ก็เปิดแต่หนูว่าการที่แบบเปิดอ่ะคนเข้ามาเขาก็คงไม่กล้าเข้ามาด้วย คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ว่าเราก็คงไม่ได้กล้าตอบคนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ประกาศหาเลยอ้าว
เอาประกาศเหรอไม่เป็นไรค่ะอยู่อย่างนี้ก็ได้
นี่
เบื่อไหมเบื่อไหมที่พี่ถามอ่ะ
เบื่อ
ฮะ
ถามแต่เรื่องความรักตลอดแล้วเราก็ตอบว่าโสดตลอดเลยอ่ะ
ไหม
เออก็มันไม่มีจริงๆอ่ะมันไม่มีอ่ะมันไม่รู้จะ
คือข้าไม่เชื่อแล้วอ่ะ
พี่เชื่อก้าวได้ใช่ไหม
พูดยังไงอ่ะ ก็ได้
<laughs>
ไปถามเพื่อนก็ได้เจอกับผู้ชายคนไหนก็เป็นข่าวได้
โอเค
โอเค
รู้เรื่อง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ